กวาดนี่
จัดละเอาลูกโป่งมาวาง
กันนั่นแหละลูกโป่งตั้งไว้นี่กวาดดีๆเลยนะ ตะปงตะปูอ่ะถ้ามันเงอเงือบขึ้นมานะเดี๋ยวให้เด็กท้ายตลาดเราเอาตะค้อนมาตอกมันลงหน่อย
งัดออกหน่อยนะ
ทำไมต้องเน้นน่ะ
อ่ะไม่เดี๋ยวไปลากชุดเจเปิ้ลขาดทำไง
เดี๋ยว
เพราะว่าเจเปิ้ลเนี่ยอ้อนมาแล้ว
ว่า
ว่าออเดอร์ชุดราตรียาวไปถึงนู่นเลย
เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ต้องไม่มีใครกล้ายืนใกล้
เอ้ ยไม่มีไม่เป็นไรลูกโป่งเราอ่ะเปลี่ยนได้ไหมอยากเอาสีเจ๊ดเลยได้ป่ะ
นี่
นี่ไง
อันนี้ไม่แจ๊สพอเหรอ
ยังแจ๊ดไม่พอเพราะว่าชุดเจเปิ้ลสีส้ม
โอ้ยตื่นเต้นมากคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเรากำลังจัดเตรียมอะไรอยู่นะคะนี่เราเตรียมพร้อมสำหรับงานปาร์ตี้ที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
จ้ะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
สนุกมันฮาเหมือนเดิม
ใครที่ยังไม่มีความคิดว่าจะซื้อของขวัญให้ใครเป็นอะไรนะฮะเจ๊จะแนะนำที่หนึ่งค่ะตลาดบองมาเช่ถ้างั้น
ก็ไปถาม
ไปเดี๋ยวนี้เลยงั้นไปที่บองมาเช่กันค่ะ
ช่วงนี้เจ๊หนูเหมียวเขาติดใจครับก็เลยแอบหมวยเล็กมาเดินตลาดอีกแล้วครับและตลาดที่เดินบ่อยๆของเจ๊หนูเหมียวก็คือตลาดบองมาเช่นี่แหละครับแหม <laughs> โดยเฉพาะส่วนของกินเจ๊แกก็จะแวะซื้อข้าวตังหน้าตั้งเอ่ยขนมปังอบเอ่ยขนมไทยเอ่ยซึ่งเจ๊แกก็จะซื้อแต่ของกินเนี่ยหอบหิ้วไปกองถ่ายอยู่บ่อยๆนั่นเองแหละครับ
เป็นไก่ย่างที่ไม่ต้องจิ้มเคยซื้อไปกองถ่ายคนมาจะเหมาอะแล้วเจ้าของร้านแบบไม่ให้แบ่งคนอื่นกินมั่งเจ้าของร้านไม่อยู่หรอคะ
ไปห้องน้ำพอดี
ไปห้องน้ำเราก็ขโมยของได้นะคะว้าย
โอ้ยไม่ดีมั้งครับเจ๊ครับต้องขอบอกว่าแม่ค้าทั้งตลาดเนี่ยสนิทกับเจ๊หนูเหมียวเหมือนเล่นแชร์วงเดียวกันนะฮะเพราะว่าเจ๊แกก็จะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้อยู่เป็นประจำแหละครับเพราะว่าที่นี่ทั้งสะดวกทั้งสะอาดที่สำคัญอาหารเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยละครับ
งั้นเราไปดูพลาซ่ากันนะคะพลาซ่าข้างหลังเขาเรียกว่าบองพลาซ่าเป็นของใช้มีตั้งแต่ถ้วยโถโอชามจนถึงเพชรพลอยทุกอย่างเนี่ยจะล้อมรอบทะเลสาบหรือว่าสระน้ำไม่ใช่เจ้าถิ่นแต่ว่าพาเที่ยวได้
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่นะเจ๊บริเวณบองพลาซ่าเนี่ยก็จะเป็นตึก2ชั้นนะครับมีร้านหลากหลายประเภทอย่างเช่นจานชามสวยๆสไตล์ผู้ดีอังกฤษก็มีราคาย่อมเยาด้วยหรือว่าอยากได้เครื่องรางของขลังก็มีเช่นกันนะครับ
คนไทยก็จะรู้จักพระพิฆเนศว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะที่อินเดียค่ะจะมีพระพิฆเนศที่ทำเป็นรูปบูชาต่างๆหลายแบบมากพระพิฆเนศเนี่ยทำทุกอย่างเลยเล่นกับลูกเล่นคอมพิวเตอร์มีแบบเล่นโทรศัพท์มีอะไรแปลกๆน่ารักสวยดี
ส่วนคุณสุภาพสตรีต้องชอบร้านนี้แน่นอนครับร้านไอดูไอเดียก็จะมีของกระจุกกระจิกอันตะอันนี้อันเตะอันเตะสำหรับสาวๆมากมายเลยแหละครับ
คิดว่าเป็นหัวแหวนหรือว่าไม่ใช่ต่างหูปุ๊บ
เป็นตะขอแขวนกระเป๋าค่ะ ดูแล้วจะเหมือนเป็นเครื่องประดับใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราไปทานข้าวทานเลี้ยงที่ไหนเนี่ย เราไม่มีที่วางปุ๊บเราก็ปลดตัวนี้
แล้วก็ห้อยไงคะ
ออกมาทำเป็นที่แขวนพอเรา
รับน้ำหนักได้กี่กิโลคะ
ประมาณ5 กิโลค่ะ
5 กิโล
โอ้ย
รถน่ะอุ้ยมีแบบ มุกด้วย อีกอันหนึ่งที่เห็นพอดีดูเผินๆแล้วเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอาง
ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือที่จัดระเบียบกระเป๋า แทนที่ของจะไปกองอยู่ก้นกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวเราเลือกลาย
จะทำให้เราหยิบหาของง่ายขึ้น สะดวกเวลาที่อยากจะย้ายกระเป๋าสะพาย ผู้หญิงกระเป๋าหลายใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหลายขนาดด้วยนะมีเล็กมีใหญ่
ใช่ค่ะ
ส่วนใครที่ชอบเมนูสุขภาพต้องมาร้านซาลาด้าเลยนะครับต้องขอบอกว่าเป็นร้านที่ใช้ผักอินทรีย์ในการทำอาหารครับอย่างเช่นเมนูที่เจ๊หนูเมี่ยวได้สั่งกินบ่อยๆก็คือข้าวอบผักเอ่ยน้ำพริกเห็ดเอ่ยหรือแม้แต่กระทั่งเต้าหู้ก็ยังผลิตมาจากถั่วเหลืองที่ใช้วิธีการปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับ
ตัวเองมาบองมาเช่แล้วก็จะมาทานบ่อยมากนะคะเพราะว่าเห็นคำว่าสลัดก็คงจะมีสลัดเยอะพอเข้ามาแล้วก็เห็นป้ายคำว่าผักอินทรีย์ต่างจาก ผักไร้สารและปลอดสาร
ปุ๋ยก็คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยค่ะปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติ
แล้วมันเบญจวรรณถึงเน้นว่าจะขายผักปลอดสารอินทรีย์
ด้วยความที่เราเชื่อว่าอาหารเนี่ยมันเหมือนกับเป็นยารักษาโรคถ้าเราทานผักไปเราก็อยากได้ผักที่คุณภาพดีได้ประโยชน์ของผัก
เมนูทุกจานที่ร้านก็จะมีผักอินทรีย์เสิร์ฟเคียงทุกจานด้วยนะครับแหมราคาก็ย่อมเยาอีกด้วยครับและที่นี่ก็ยังมีร้านเก่าแก่อีกหลายร้านนะครับอย่างเช่นร้านพันนีครับที่เป็นร้านชุดชั้นในสั่งตัดที่เป็นแบรนด์คนไทยมากว่า50 ปีแล้วครับใครที่อยากได้ชุดชั้นในชั้นดีใส่แล้วเป๊ะก็มาที่นี่ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนสายนาฬิกาก็ต้องมาร้านชาลีน่านะครับร้านนี้ก็อยู่คู่กับคนไทยมานานกว่า30 ปีแล้วนะครับซึ่งก็จะมีหนังและก็สีสันมากมายให้ได้เลือกกันแหละครับ
หนังที่ว่าเนี่ยมีหนังอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้เป็นหนังวัวครับ แล้วก็
มีหนังอื่นอะไรอีกไหมฮะ
มีพวกจระเข้
โอ้โหขอดูจระเข้
ครับ แล้วก็มีพวกกระเบน
อุ้ยมีย้อมสีต่างๆแล้วเรามีนาฬิกาอะไรก็ตามมาเปลี่ยนเป็นสายหนังได้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะแม้ว่าจะเป็นสายเหล็ก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่สายเหล็กก็เป็นสายหนังได้ครับ
ตรงนี้ที่ห้อยไว้หนังอะไรฮะ
อันนี้เป็นหน้าแข้งนกกระจอกเทศครับ
อ๋อเฉพาะหน้าแข้งเหรอคะ
เห็นไหมเล็บยังติดอยู่ confirm ว่าของจริง
ท่าทางเจ๊จะชอบนะ <laughs> หัวเราะระริกระรีต้องขอบอกว่าร้านนี้ดารานักแสดงเข้ามาใช้บริการกันเยอะนะครับอย่างพี่ต๋อยไตรภพก็มาพี่แหม่มจินตราก็มาหรือพ่ออีทสุประวัติก็พากันมาทั้งครอบครัวเลยแหละครับส่วนเจ๊หนูเหมียวต้องเอาเส้นนี้ครับเหมาะมากๆเล็กเข้าชุดพอดี
คุณพระนี่มันรู้เลยว่าเป็นจระเข้ มันรู้สึกเหมือนจับจระเข้ ใช้ได้จริงหนานาฬิกาจริงๆเวลาจริงหนาหนูแมมซื้อให้บ๊อบบี้เป้า
และอีกร้านที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับก็คือร้านในมูลนิธิต่างๆนะครับซึ่งใครจะหาของขวัญของฝากสำหรับศักราชใหม่แนะนำให้มาที่นี่เลยครับมีครบแน่นอนครับ
ที่นี่มีร้านที่เป็นของมูลนิธิที่เป็นการกุศลแล้วก็ของสายใจไทยดอยตุงภูฟ้ามีหมดเลยนะคะที่เป็นของดีๆอย่างดอยตุงนี่จะหรูหราหน่อยแนวขาวเป็นผ้าพื้นบ้านแต่ว่าออกแบบจนทันสมัยเดินมากมาดูกัน
ร้านดอยตุงก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวเขานะครับ มีทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องเคลือบดินเผา ซึ่งมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเขาเผ่าดอยตุงทั้งสิ้นเลยนะครับ หรืออยากได้ผลิตภัณฑ์สวยๆ ก็ต้องร้านสายใจไทยนะครับ ที่นี่ก็จะมีลายการ์ตูนฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาวางจำหน่ายอีกด้วยแหละครับ และก็นอกจากนั้นยังมีกระเป๋าถือใบสวยที่ได้ผ้าไหมแท้ๆจากจิมทอมสันนะครับ เอามาทำเป็นกระเป๋าถือ โดยเป็นฝีมือของทหารผ่านศึกทั้งสิ้นเลยแหละครับ และนอกจากนี้ครับยังมีผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าวังสะประทุม และร้านจากมูลนิธิโครงการหลวงอีกด้วยนะครับ ต้องขอบอกว่ามาที่เดียวครบเลยนะครับ ได้ทั้งของขวัญของฝากได้ทั้งบุญกุศลอีกต่างหากนะครับปลายปีแบบนี้ไม่มีที่เที่ยวที่ไหนก็แนะนำให้แวะมาบองมาเช่นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเจอเจ๊หนูเหมียวเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้
เอาคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราเดินห้างกันเยอะแล้วก็ไปเดินตลาดบ้างบองมาเช่เองก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่พวกเราอุ้ยนานแล้วรู้จักนี้มานาน
ไปนานละ
ก็เจ๊หนูเหมียวและผองเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่นั่นคุณผู้ชมคะไปไหนก็จะเจอเจ๊หนูเหมียวอยู่ในตลาดนะเขาสิงอยู่ในนั้นและผองเพื่อนก็ไปอุดหนุนกันนะคะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อของขวัญของฝากสำหรับปีใหม่เนี่ยของจากร้านมูลนิธิต่างๆ
อืม
ค่ะ
ครบเลยขึ้นข้างบนใช่ไหมเจ๊หนูเหมียวคะ
อืม
มีข้างล่างด้วยร้านดอยตุงนี่อยู่สองชั้นเลยแล้วก็ถ้าชั้นสองข้างหลังโซนพลาซ่าก็เป็นสายใจไทย
ข้างบน
อ่า
แล้วก็มีภูฟ้าข้างล่างมีของวิสมเด็จพระพันวษายิกาเจ้านี่อยู่ข้างล่างอยู่ริมสระ
ได้ของดีติดไม้ติดมือเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่นี้อย่างแน่นอน
ครบเลยนะเอาเป็นว่าตลาดบองมาเช่แล้วอย่าลืมแวะมาตลาดเราสัปดาห์หน้านะคะเราจะเปิดตลาดให้ทุกคนมาฉลองปาร์ตี้ปีใหม่กันรับรองว่าสนุกแน่ๆค่ะ
ใช่ใช่ คุณผู้ชมเห็นเราฉลองปีใหม่สนุกยังไงสนุก้กว่าเดิมที่เคยเห็นอีก100
โอ
เท่า
อืม
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจะ